ว่างานเราเต็มที่ขนาดไหนนะขนาดแบบอันนั้นมากเก้ามกราปีหกหกแต่วันปีนี้เราเริ่มสิบธันวา
ขอบคุณบานุเอาแขนออก
ขึ้นไปดูข้างบนไหมครับ ไปขึ้นไปสัมผัสข้างบนด้วยกลัวแดดไหมทาครีมกันแดดมาไหมทาครีมกันแดดลุงพลป้าแตนก็ได้นะ
ขายของแล้ว
ขายของครีมกันแดดก็มีเซรั่มก็มี
โอ้ได้ขายของเลย ป้าบอกว่าขายของ ไปไปดูตามลุงไปนะคะ เอฟ ซี
เราได้มีโอกาสมา
ตามนักศึกษาไปนะคะ เพราะว่ามีโอกาสมาแล้วนะคะ
ขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชา
ไม่ได้นะขอแบบนั้นถ้าเรียนไม่เก่งก็ไม่ได้นะ
ช่วงนี้ก็กำลัง
ตอนนี้เราก็เดินตามคุณลุงนะคะ กับนักศึกษานะคะ
วันใดฝั่งนี้จะเป็นวันจันทร์กับวันพุธกลางอ่าวันจันทร์กับวันพุธกลางวัน สององค์นี้จะเป็นพระประจำวันก็เรียกว่าเป็นนาคบริวารประจำวัน วันจันทร์กับวันพุธ
กลางวัน
ส่วนฝั่งโน้น ฝั่งด้านด้านขวามือเราที่เราหันหน้าเข้าองค์ปู่ก็คือจะเป็นวันอาทิตย์กับวันพฤหัส ครับ
มีความหมายทั้งหมด
ชื่อความหมายของ ความหมายของบันไดตรงนี้คือบันไดแห่งความสำเร็จ ส่วนฝั่งโน้นจะเป็นบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง มาเราขึ้นมาข้างบน
ไปตามคุณลุงไป
ส่วนครับส่วนบริเวณตรงนี้เราจะทำ อ่าดอกบัว ดอกบัวมาข้างหน้าองค์พ่อปู่เนี่ย เพื่อที่จะทำเป็นพระประจำวัน พระประจำวันแต่ละวันครับส่วนบริเวณนี้ที่เป็นนาคเกี้ยว นาคเกี้ยว ลุงกับป้าก็จะใช้เป็นพระ ประจำภาค ก็จะให้ให้คนที่ลอดเข้ามาในประตูเนี่ย เหมือนกับ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือหัวเราตลอด ครับตรงนี้จะทำเป็นแท่นแท่นนาบูชาใบสีอย่างใบสีที่เราเห็นนี่คือ รายได้มาจากการ บูชาใบสีเท่านั้น
นักศึกษาก็มาดูงานที่นี่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านพามานะคะ ผู้ใหญ่บ้านจำปาดงพามานะคะ
อ่าเป็นความคิดของลุงเองที่อยากจะทำเป็นนาคเกี้ยว นาคเกี้ยวซึ่งเป็นอ่าเป็นความเชื่อเนาะนาคเกี้ยว
น้องไป
สามารถสร้างนาคเกี้ยวได้ก็บอกว่าคนนั้นจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเสริมบารมีแล้วกัน ให้ป้าแตนตามมายังป้าแตน ป้าแตนไม่ตามมาเหรอ
นู่นถ่ายคลิปอยู่ข้างล่างครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้คือกราบขอพรจากหลวงปู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ถ้าใช้ เอฟ ซี ขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถ พนมมือขอพรตรงนี้ได้ หรือเราสะดวกจากด้านล่างก็ได้
ใน
อันนี้คือชื่อองค์พระปู่
ในอนาคตข้างหน้านี่คิดว่าจะสร้างอีกองค์ไหมคะ
อ่า หลักๆก็คือจะมีองค์พระปู่ปาริจิตนาคราช เป็นองค์ประธานใหญ่ ส่วนองค์จำลองอยู่ที่ศาลา ถ้ากรณีที่ ท่านจะมาขอพร ก็สามารถขอพรที่ ได้ทุกจุด คือองค์ศาลาองค์ปู่จำลองจะเป็นองค์ปู่ของอ่าเป็นองค์จำลอง ตรงไหนคะอันนั้นเป็นบ้านค่ะร้านเมดี
ของของใครคะ
ของเมดีครับ
ของช่อง Mayday Story อันนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ ใช่จ้ะ
ใช่พื้นที่ของเขาจะเป็นสวนนั้นส่วนที่เราทำกำแพงนี่คือฝั่งนู้นจะเป็นของฝั่งของเขา
พื้นที่นี้คือลุงพลก็ซื้อใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
อันนั้นก็คือ
แค่นี้แค่ฝั่งนี้ครับ
แค่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนั้นคือเราซื้อคู่กัน
ยาวพื้นที่ยาวไปถึงนู้นนะครับ
ก็คือ
สวนยาง
ร้านอันนั้นเขาก็ซื้อพื้นที่ตรงนั้นของ
ใช่
ของเขาก็แปดไร่เหมือนกัน
แปดไร่เขาเลี้ยงช้าง
ตรงนี้ก็ทำการไหว้เหมือนกันเหรอคะหรือว่ามันแตกต่างกัน
อันนี้จะเป็นอ่าองค์ปู่ยศสุวรรณาคา
คือเริ่มแรกก่อน
องค์องค์จำลอง
เริ่มแรกก่อนที่จะสร้างปู่ปริจิตก็คือนี่คือองค์แรกเลย
ที่เราถามมองชุดแต่เรามองนะ แล้วข้างหน้านะคะ
ข้างหน้าบันไดข้างหน้าใช่ไหม
ไปดู
มา
นักศึกษามาดูงานนะคะ
ก็สอบถามได้เต็มที่
นะคะ ถามได้เลยนะคะ
ไม่ไม่ต้องกลัวยูทูบเบอร์นะคะเพราะว่ายูทูบเบอร์แก่ๆนั่นเลยเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะเนี่ย
ยกเว้นยาย
ยายไม่รู้
ยายยายนี่ไม่รู้อะไรเลย
เสียหายหมดเลย ยูทูบเบอร์เก่ง
แก่แก่
สว
สว
ยูทูบเบอร์แก่ๆนะสารภาพ
นู่น นู่นยูทูบเบอร์แก่
ยอมรับค่ะยายยอมรับ
ส่วนบันไดฝั่งนี้จะเป็นบันไดวันเสาร์กับวันพุธกลางคืน
ใช่
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืนก็เป็นบันไดแห่ง อ่าโชคลาภกับเทพรักษาจะเป็นบันไดประตูนี้
ช่วงที่อันนักท่องเที่ยวมาเนี่ยค่ะ เขาไปกลับหรือว่าสามารถแบบ พักนอนค้างที่นี่ได้
พักก็ต้องหารีสอร์ทบริเวณ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใช่ค่ะยังไม่มีที่พัก
นักท่องเที่ยว
มามากราบไหว้แล้วก็
ไม่ได้ทำที่
เดินทางกลับไปกลับไปกลับ ก็คือคนนึงมาคนนึงกลับอะไรนี่สลับไปสลับมา
แล้วแล้วคิดจะทำ ที่พักไหมคะหรือว่ายังไม่มีในโปร
ก็ต้องต้องดูงบค่ะ
คิดว่าอยู่แต่ต้องดูงบ
จำอะไรหรอมหาลัย
ก็งบหลักๆก็เราจะ จากการที่มี เอฟ ซี เขาติดตาม ชมช่อง YouTube ในแต่ละช่องแล้วก็จะมีการพัฒนาอาจจะทำ ด้านนู้นโซนนู้นด้านบนเป็นที่พักส่วนหนึ่ง
ที่โครงการเรามีอยู่แล้วแต่ว่าเราต้อง ลองงบของตัวเอง
ก็ไปเรียนนะแต่ว่า นี่มหาลัยเดียวกันได้เลย นี่นี่ นี่นี่สิทธิพี่นะนี่สิทธิพี่ สิทธิพี่สิทธิพี่
แบบนี้นะต่อเดือนนี้ตกตกราวๆเท่าไหร่คะประมาณเท่าไหร่
มันไม่แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าโลช่วงนี้ เอฟ ซี เขาจะไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่ วันหนึ่งก็ เฉลี่ยแล้วไม่เกินยี่สิบท่านที่มา วันหนึ่งนะ
แต่ถ้าเป็น
ครบยังเหลือใช่ไหม
ที่ได้จากการบวงสรวงรายได้
รายได้เราไม่แน่นอนครับ บางที เอฟ ซี เขาขอพร หรือว่า แก้บนต่างๆก็จะมีการรำถวายอยู่ตลอดเรื่อยๆทุกวัน บางวันก็เยอะบางวันก็น้อย แต่มีทุกวันมีรำทุกวัน
แล้วรายได้ที่ได้มาก็เอามาสร้าง
ใช่ค่ะ เราจะซื้อวัสดุทุกอย่างในพื้นที่ เพราะจะมีอีกหลายจุดที่เราจะต้องทำ
นักศึกษามาจากสกลนคร
ค่ะหนูก็จะถามประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็เหมือนที่ป้าแจ้งนั่นแหละ รายได้หลักๆของที่นี่นะถึงแม้จะว่ามีแบบมี เอฟ ซี มาน้อยหรืออะไรก็ตาม หลักๆรายได้ก็คือ การทำช่อง YouTube เราจะมีกิจกรรมทำกันตั้งแต่เช้ายันค่ำยันมืดนั่นก็คือคล้ายๆกับเป็นที่ทำงานของยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนี่คือสิ่งที่เรา อยู่กันมาแล้วก็มีปู่ปริจิตเนี่ยเป็นเป็นจุดศูนย์กลางให้กับเราตั้งแต่แรก ส่วนการมาไหว้หรือการมาแก้บนเนี่ยส่วนมากก็ เอฟ ซี เพื่อนจะ แก้บนแล้วก็เพื่อนก็มาจ่ายค่านางรำอะไรเอง
ค่ะสมมุติว่าเพื่อนเพื่อนมาแก้บนมาอะไรก็ต้องมีแบบพวงมาลัยหรือพานหรือธูป
ก็แล้วแล้วแต่เพื่อนแจ้งมาว่าผลไม้ไหมมีไหมหรือว่าส่วนมากก็จะเป็นนางรำมันจะเป็นนางรำซึ่งนางรำก็จะเป็นคนได้ไป ลุงกับป้าก็จะพื้นที่ตรงนี้คือจะไม่ได้ ส่วนมากก็จะมี พอๆกับจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะลุง แต่หลักๆก็คือเราทำอาชีพยูทูบเบอร์ง่ายๆเลยตรงเนี้ย ช่อง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปครับด้านล่าง
นะ
ด้านล่างมาอย่างนี้จะสวยเลย
ทำไม
ย้อนแสง
เป็นตากล้องทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
กำลังจะเดินทางแล้ว มา เชิญเชิญผู้ใหญ่ครับด้านล่างถ่ายรูปไปด้านล่างครับเพราะว่ามันจะไม่ย้อนแสง
เยาวชนนะคะมาทัศนศึกษา วังปู่ปาริจิตนะคะ
มาไปเลยเดี๋ยวไปตัดเอา
นะคะ
นี่เป็นภาษาวิชา
น่าจะเรียนปีสุดท้ายนะครับ
ปีสามแล้วครับลุงปีสาม
น่าจะเป็นการฝึกงาน
ผมอยู่ตึกอะไรนะตึกสถาปัตย์
เรา
ไม่ผมอยู่ตึกสถาปัตย์จริงๆนะ
ได้
สถาปัตย์โอ้ เขามีธุรกิจการบินด้วยนะที่นี่
ระวังลื่น
ไปครับวันนี้บ๊ายบายเย็นนี้จะเดินทางไปอำนาจครับไปลงอำนาจ
สกลนคร
ไม่ใช่คนจะทำไม่เอา
ย้อนแสง
ไม่ไม่ใช่คนจะทำไม่เอาครับ
ให้น้องไปหน่อยนะลุงคุณจะปวดนิดนึง
ไม่ไม่ไม่
ไม่
นะครับผมกล้องอยู่นี่เด้อ
สองแถวเหรอสองแถวไหม
ให้คุณลุงกับคุณป้ามาอยู่ตรงกลางค่ะ
ไปตรงกลางลุงเขาบอกให้เราอยู่ตรงกลางนี่นะคะ
ต้องต้องเป็นคนอย่างนี้ผมไม่ทานตอนนี้
เราจะทำสต็อปก่อนได้ไหม
ครับครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับนักศึกษาก่อนนะครับ
โอ้ยนักศึกษาด้วยป้า
ใช่ไหม
ลงคืนเลย
หน้าตาป้าตาเหมือนไหม
เหมือนเหมือน
ต้องตาลายหรือเปล่า
เอ๊ะ
กลมกลืนเลย นับนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กดโป้งให้หน่อยครับ กดโป้งให้หน่อยครับ
โอ้กดไลค์
ครับ
กดไลค์
ภาพนี้สวยงามมาก
กดกดหัวใจให้ด้วยครับ
เป็นคณะหน้าแรก
เป็นหนึ่งประวัติศาสตร์
หนึ่งประวัติศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละใจ
ปู่ปาริจิตมีคณะ
โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับครับลุง
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
นี่เขาเรียกว่าทัศนศึกษา
ครับผม
เอาป้านี่ เอาทูบมาให้น้องหน่อยมีทั้งหมดกี่คนลูกหนึ่งสองสามสี่กี่ท่าน เดี๋ยวมาจุดธูปไหว้กับพ่อปู่กันก็ได้ เอาธูปมาหน่อยค่ะ
ยับเข้าไปอีกก็ไม่ได้
ครับ
ก็จะอยู่ยันพรุ่งนี้วันหนึ่งเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลในพื้นที่วัดของเราครับ
ไม่มีเวลาเป็นผู้ใหญ่
ทำมาเลย อ่ะจุดธูปคนละเจ็ดดอกค่ะ
ก็ได้เพราะว่า
จะพา
น้องเขาอาจจะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีร้อย
จะพาขอพร น้องอีกคนไปไหนเอ่ย น้องน้องผู้ชาย
ได้เกียรตินิยมทุกคนใช่ไหม
ให้ได้เกียรตินิยมทุกคน
ไม่ไม่ได้แล้วค่ะ
ยัง ต้องไปเรียนต่ออีกไหมหรือว่าจะออกมาทำงานแล้ว อ่านั่นไงเราเกียรตินิยมชั้นต่อไป มาจุดธูปเลยไหมลูกจุดธูปเลยค่ะ ค่ะได้ได้ทั้งสองด้านเลยมีไหมไฟติดป่ะ
นี่ก็มีไฟนะครับ
ได้ให้ผมจุดบ้างดิ
เย็นนี้เอาพรุ่งนี้นะนางรำหนึ่งร้อยคนเนี่ยแต่ว่ายูทูบเบอร์ก็ไปกับลุงอยู่นะใช่ไหม
ว่าจะมี
แต่เราอยู่
น้องนักศึกษา เข้ามาดูงานที่นี่เพื่อ สอบถามเรื่องแหล่งท่องเที่ยว ก็เลย ติดต่อมา
ไม่ต้องสะบัด
ว่าจะโอเคไหมให้น้องๆเข้ามานะครับมา
เวลาเราจุดธูปเรา
นี่ถ่ายไม่ได้
ก็เลย
ถ่ายได้
เสร็จแล้วก็เลยไป
สะบัดมันจะ
โทรแจ้งไปที่ผู้ใหญ่ว่าน้องๆเขาจะเข้ามาตอนไหน เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวลุงจะไม่อยู่
เพื่อนก่อนจะได้พร้อมๆกัน
ก็เลยให้เข้ามาก่อนที่ลุงจะไป
พี่จะเป็นคนประสานงานกับลุง
ใช่
นั่งเลยเหรอพี่ป้าอยู่นะ
นั่งก็ได้
ป้าไม่ได้ไป
จะอยู่นะป้าอยู่
ป้าจอดทำครัวอยู่
พรุ่งนี้เราจะต้องไปกันนะครับเพราะว่าจะแข่งกับกันนะ
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เช้าครับ เก้าโมงนะเราไปแปดโมงกว่านะครับ
โอเคโอเคโอเคแปดโมงกว่าใช่ไหม
แปดโมงกว่าเดี๋ยวต้องพายายสมเข้าไปไม่ถูก
สามจบ นะโมตัสสะ
ฮะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง วรสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง วรสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อธิษฐานขอพรเลยค่ะ อยากได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งขอต่อหน้าองค์ปู่เลยค่ะ อย่าเป็นอย่ายิ่งให้ปักตรงกลาง
มหาลัยราชภัฏสกลนคร
นะคะ พยายามปักที่ตรงตรงกลางนะลูกนะ ไปใน
ยังไม่รู้เลยเหมือนกันเพราะไม่ได้แจ้ง
เราพยายามปักตรงกลาง
ที่ได้ยินที่นางงามว่าอยากให้น้องมาพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้จะมีนางรำ
พรุ่งนี้ให้ผู้ใหญ่
สำเร็จ
พานางรำ
เมื่อเรามีความเชื่อ
น้องมาดู
น้องมาดูการรำแก้บน เพราะเรามีนางรำร้อยคน เพราะว่าบางครั้งน้องอาจจะไม่เห็นภาพที่ว่าที่เราไม่ใหญ่โตนะแต่ทำไมมีคนมารำแก้บนมา เออทำไมคนศรัทธา
ขายที่ทางได้เขาขายที่ไม่ได้ ทำยังไงก็ขายไม่ได้ แต่ปรากฏว่าเขา ขออยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมพี่นวัด
ใช่ครับจากอังกฤษครับ
แค่สื่ออธิษฐานองค์พ่อปู่สองวันแล้วขายที่ได้
จะมาลำพรุ่งนี้นะครับ
พอดีผู้ใหญ่ใจดีเขาเขาบนนางรำไว้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคน
อืมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็เลยต้องแก้บน นางรำทั้งหมดก็จะเป็นทางนางรำทุกทุกหมู่บ้านที่สามารถรำได้
นางรำบ้านจำปาดงก็มาด้วย
ครับ
นางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงอยู่ใกล้ๆนี้
กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมของตำบลตำบลที่ ตำบลกุลคำหลักๆส่วนตำบลหนองแวงที่ตำบลที่ลุงอยู่ก็บ้านเกิดลุงก็ ก็มีนางรำมาบ้างก็พวกภาษา พวกปู่พวกย่าก็มา
โอเคไหมมีอะไร
น้องมาลำ
มีอะไรจะถามไหมล่ะมีอะไรจะเสริมไหมลูก
พรุ่งนี้ก็อาจจะได้มาน่าจะค่ะเพราะว่าจะได้มาลงพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
ค่ะ
ครับขอ
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณป้าฮันนี่ด้วยนะคะ